And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
สวัสดีครับผมบอลจาก Patteera IT นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูตัว Nissan Serena กันบ้าง เป็นตัว MPV หรือเป็นรถตู้เนี่ยแหละครับ เป็นรถตู้ขนาดไซส์เล็กนะครับ เข้ามาติดกล้อง 70mai A500S นะครับ เรามาดูกันว่าตัว Nissan Serena เนี่ย พอเราติด 70mai A500S แบบการติดตั้งแบบมาตรฐานใช้ ช่องจุดบุหรี่เนี่ย
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
เราติดตั้งยังไง นะครับ ตัว กล้องลูกค้าจะ
I desire your worst, so you can just hide while I work.
เลือก วาง ตำแหน่งไหน
I ain't tired, you first.
แล้ว ก็มีกระบวนการใดๆบ้างในการติดตั้ง
I write a second, third verse
มาดูการ ติดตั้งของร้านเรากัน
about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เมื่อเรากำหนดจุดติดตั้งร่วมกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องจะติดลงบนแผ่นใสสูญญากาศก่อน เราค่อยติดที่กระจกลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าการติดตั้งแบบนี้จะทำให้ฟิล์มเป็นรอยไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้สามารถลอกกล้องออกมาได้ง่ายด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันก่อนว่าเมื่อเราติดตั้งตัวกล้องแล้วเราก็จะทำการ เดินสายนะครับ การเก็บระบบสายของเราจะเก็บระบบสายขึ้นด้านบนนะครับ สายจะไม่ได้งัดแงะเข้าไปในตัวฝาครอบ ADAS อยู่ด้านหน้านะครับ เราจะใช้ท่อแยกอิสระ ตรงขึ้นไปข้างบนเลย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่อยู่นิดเดียว ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาสายลงไปแทรกอยู่ตรงนั้นนะครับ เดินท่อใหม่ขึ้นไปเลยสวยๆนะครับ เสร็จแล้วเก็บงานให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปเดินสายส่วนที่เหลือกันนะครับ สายส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นการเดินสายกล้องหลังไปทางด้านหลัง และเก็บสายไปยังหัวชาร์จด้านล่าง ในการเก็บสายกล้องติดรถยนต์นะครับ เราก็จะเก็บตามขอบยางของตัวรถ ยางกันลมเนี่ยแหละ เราจะเอาสายไว้ในยางกันลมเนี่ย แต่มันจะอยู่ใต้ม่านแอร์แบ็กนะครับ เมื่อเราร้อยสายไปทางด้านหลังแล้วเนี่ย เราก็จะมาเก็บสายด้านหน้าที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บเลยยังกองอยู่เลย สายวิ่งลงมาตาม ขอบของตัวรถตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เราไม่จำเป็นต้องแกะสายเสา A นะครับ เสา A ไม่ต้องแกะเลย สายลงมาข้างล่างแล้วก็มาเก็บอยู่ตรงฝั่งใต้ช่องเก็บของ
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
อย่างที่บอกนะครับ สายส่วนที่เหลือนะจะเก็บอยู่ตรงตำแหน่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการขยับสายในอนาคต เกิดกรณีที่เราบอกว่าเราอยากจะมีการย้ายตำแหน่งกล้องนะครับ เราจะได้รู้ว่า จุดของ ขั้วสายที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือสายที่เราเหลืออยู่เนี่ยเราม้วนเก็บไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งของช่องจุดบุหรี่จะเป็นแบบนี้ เราเสียบสายอยู่ตรงช่องจุดบุหรี่ตรงกลางเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากลุ่มรถประเภทนี้ชอบทำช่องจุดบุหรี่ไว้โดเดตรงกลางนะครับ แต่ก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน พอเราเก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเดินตัวส่วนของกล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังก็เดินตามขอบประตูไปก่อน เดี๋ยวจะถึงห้องโดยสารด้านหลัง แล้วก็จะไปเหลือที่ฝาท้าย ซึ่งเจ้าเซเลน่าฝาท้ายมันก็จะมีสปอยเลอร์ซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีการเดินสายลอดท่อยางกันไป
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของการติดตั้งกล้องเจ้า Nissan Serena กันแล้วนะครับ กล้องหลังก็จะติดอยู่ตำแหน่งใต้ไฟเบรกดวงที่ 3 นี่แหละ ส่วนกล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ กล้องก็จะทำงานภายใน 1 นาทีแรกนะครับ จุดสังเกตก็คือไฟสีเขียวที่หัวกล้องติดนะครับ มีไฟ LED สถานะสีเขียวติดขึ้นมาแสดงว่ากล้อง record แล้วนะครับ ในการเดินสายของกล้องหน้านะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาไปยัดในกล่องสีดำตรงด้านข้างนะครับ เดินคู่ขึ้นไปได้เลย เพราะว่า Nissan Serena เนี่ยกระเป๋ามันเล็กนิดเดียวเอง เราเดินสายคู่ขึ้นไปแล้วแต่เก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรื้อให้มันหลวมนะครับ ช่องจ่ายไฟก็ใช้ช่อง 12 โวลต์ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงกลาง กล้องหลังเวลาติดตั้งแล้วอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ใช้ท่อเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Nissan Serena ก็สามารถเข้ามาติดตั้งกล้องที่ทางร้านได้นะครับ ติดตั้งกล้องได้ทุกรุ่นนะครับ เราเลือกกล้องที่ดี เลือกเมมแท้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กล้องคันนี้คือ 70mai A500S หรือที่เราเรียกว่า 70mai Dashcam Pro Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรือธงของเขา กล้องเซ็นเซอร์ Sony นะครับ กล้องหน้า 2.7K นะครับ กล้องหลังเป็น Full HD แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ